นครราชสีมานะครับ ตรงไป27กิโล นะครับเหลืออีก27กิโลนครราชสีมา
เอาหลวงตาให้ครับหลวงตาให้
ตาให้เด็กครับ ครับขณะนี้หลวงตาบุญชื่นนะครับปัญญาพุทโธท่านได้จาริกธุดงค์มาถึงหน้าเทศบาลตำบลโนนไทยครับ ยามเช้านี้นะครับ มาถึงหน้าเทศบาลตำบลโนนไทย นะครับก็มีญาติธรรมที่มารอกราบไหว้ขอพรหลวงตานะครับ ในช่วงนี้เยอะนะครับ เดี๋ยวมีด้านหลังรับนะครับ ด้านหลังรับครับ พวงมาลัยเก็บไว้ได้ไหมเด้อพวงมาลัยเก็บไว้ครับ สาธุสาธุครับ